ตอนนี้นะคะแทมก็จะลองทดสอบคุณแม่ของแทมเองนะคะอายุ 90 นะคะว่าท่านเนี่ยมีการทรงตัวและประสาทสัมผัสดีขนาดไหนนะคะโอเคค่ะงั้นขอให้คุณแม่เนี่ยกางแขนออกมาสองด้านเลยนะคะค่ะแล้วก็ กางไว้นะคะทรงตัวนะคะแล้วก็ ลองหลับตาดูค่ะว่าทำได้ไหม ค่ะ ได้สบายมากเลยค่ะโอเคท่าต่อไปเราก็จะคว่ำมือนี้แล้วก็หงายมือหนึ่งนะคะ
เอานี่คว่ำ
มือ ค่ะได้แล้วก็เวลาเราคว่ำอ่ะเราจะเอาหน้าเนี่ยนะคะ
นี่หงาย มาทางคว่ำ
หันมาทางมือที่คว่ำนะคะแล้วก็สลับไปสลับมาโอเคงั้นลองเลยค่ะ
เริ่มเลย
ค่ะลองเลยค่ะ ด้านหนึ่งคว่ำด้านหนึ่งหงาย ค่ะแล้วก็ไปด้านนู้นนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะอย่างนั้นเลยค่ะ แม่ของแทมก็เรียกว่าเยี่ยมมากนะคะที่ทำได้ขนาดนี้อายุ 90 แล้วนะคะจริงๆแล้วตรงนี้อยู่ที่ฝึกฝนนะคะถ้าเรายิ่งใช้เวลาแล้วก็เราฝึกฝนเนี่ยมันก็จะช่วยมากๆเลยนะคะให้เราประสาทไวสมองเราก็จะสั่งอวัยวะทุกอย่างนะคะแล้วเราก็จะสามารถควบคุมอวัยวะได้ตรงนี้อยู่ที่ฝึกเลยนะคะไม่ต้องหมดกำลังใจนะคะสามารถทำได้ค่ะทุกคนทำได้ท่าถัดไปนะคะจะเป็นท่าที่เรายืนกระต่ายขาเดียวอย่างนี้ก็ได้ค่ะอย่างนี้ดีละ ค่ะ ค่ะ โอเค โอเคเยี่ยมเลยค่ะ ค่ะอันนี้เยี่ยมเลยนะคะนี่คือใช้ขาเดียวได้นะคะก็คือสูงอายุก็แนะนำให้จับบาร์ไว้นะคะทรงตัวในลองสลับขาได้ไหมคะ ลองเอาสลับขาสลับ ค่ะ ค่ะโอเค ได้เลยนี่ ขาเดียวทำได้หมดนะคะ ทรงตัวได้ดีมากค่ะ ต่อไปก็จะเป็นท่าที่เราไม่ต้องกระโดดนะคะแค่ยกขาไว้เฉยๆถ้าทรงตัวได้นี่ถือว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ท่านี้ถ้าจะทดสอบนะคะอยากให้มีผู้สูงอายุนะคะทดสอบได้นะคะแต่ว่าให้มีคนคอยกันไว้นะคะเผื่อกันล้มค่ะ อันนี้ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะคะเพราะอายุ 90 แล้วนะคะ
ถ้าเอามือช่วยอย่างเงี้ยได้
ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเพราะการยืนบนทรัมโพลีนนี่ถือว่า
นิ่ม
เป็นยากมากนะคะที่จะทรงตัวได้นี่ถือว่ายากมากค่ะ ดูแล้วเหมือนง่ายๆนะคะแต่จริงๆแล้วยากมาก เราก็ทดสอบกันไปแล้วนะคะประสาทสัมผัสแล้วก็เรื่องการทรงตัวนะคะแม่นี่แข็งแรงมากๆนะคะภูมิใจมากเลยค่ะเนี่ย
ส่ง
แบบไม่น่าเชื่อเลยอายุ 90 แข็งแรงขนาดนี้ค่ะแม่ได้ใช้ทรัมโพลีนอ่ะมากี่ปีคะ
12 ปีแล้วค่ะ
เหรอคะแล้วแม่คิดว่ามันดีไหมยังไงบ้างมันใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีไอการหมุนเวียนของโลหิตอ่ะมันช่วยได้มาก
อืม
ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นลงบันไดไม่เมื่อย
อืมโอ้โหเยี่ยมเลย
เนี่ยดีที่สุด
ค่ะแล้วส่วนใหญ่แม่ใช้ตอนไหน
ใช้ตอนเย็น
อ๋อค่ะ
เย็นเย็นดูโทรทัศน์มั่ง เต้นไปมั่ง
อืม
ทุกวันอะเล่นธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ย
เดินเดินอะไรธรรมดาโอเค โอ้เยี่ยมเลยค่ะค่ะ ค่ะ
โยกไปโยกมาก็เหมือนเราโยกโยกโยกตัวเราเองอะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อย่างเงี้ย
เห็นไหมโอ้โหแม่เยี่ยมจริงๆเลยแข็งแรงมากค่ะ ใช่เลยค่ะเนี่ยค่ะคุณแม่ฟันธงจริงๆเลยวันนี้ค่ะก็มันเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดเลยค่ะเป็น item ที่ควรจะมีติดบ้านเลยสำหรับผู้สูงอายุนะคะแล้วก็เห็นผลชัดเจนเลยนะคะวันนี้การทดสอบเรื่องการทรงตัวประสาทสัมผัสคุณแม่อายุ90ตัวแทมเองก็ใกล้จะ60แล้วถ้าวันนี้ทุกคนที่ลองทำแล้วทดสอบท่าต่างๆนะคะถ้าทำไม่ได้เท่ากับเราสองคนเนี่ยนะคะจะต้องเร่งสะสมกล้ามเนื้อเหมือนเราสองคนเลยนะคะ